โซไม่สวยเลย
ไม่สวยเวลาแม่ อาบาย
น้องหญิงหลบหน่อยค่ะเข้ากล้อง
อาเฟสค่ะวันนี้มาร่วมแบบว่าเปิดประสบการณ์ใหม่กับเมจิบาเกเรีย
ค่ะ ใช่ก็คือวันนี้ Meiji Bulgaria เขาเปิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ Set Yogurt and Fruit นะคะ ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกใหม่สำหรับคนที่อยากทานของอร่อย แต่ว่ายังรักสุขภาพอยู่ค่ะ
เออเป็นไงบ้างมันตอบโจทย์เราเนอะเพราะว่าแบบมีเนื้อผลไม้ด้วย
ใช่ ใช่เพราะว่าปกติเนี่ยเฟย์เป็นคนที่ชอบทานอยู่แล้วชอบทานทุกๆอย่างเลยแต่ว่าหนึ่งในสิ่งที่ชอบทานมากๆก็คือโยเกิร์ตเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าการที่เขาแบบผสมมาให้แล้วเราไม่ต้องเสียเวลาแล้วมันก็เพิ่มความอร่อยขึ้นไปด้วยค่ะ
ได้ชิมแล้วรสชาติมันเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ย
ละมุนมากค่ะ
มาแล้วหนึ่งต้องจูแล้วมั้งต้องจูแล้วมั้งเนี่ย
รสชาติคือละมุนมากโดยเฉพาะแบบตัวสตรอเบอรี่คือเป็นรสที่เฟย์ชอบเป็นพิเศษเพราะว่ามันมีรสแบบเปรี้ยวตัดหวานนิดนึง
อ่ะฝาก
อืม
กำลังกลมกล่อมได้ชิมกันหรือยังคะ
ชิมแล้วอร่อยมาก
เออ
มีรสอะไรบ้าง
เออมีละพีชอีกหนึ่งอันเนาะอ่ะฝากหน่อยละกันสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนยังไงยังไงบ้างจ๊ะ
ค่ะ ค่ะก็หลังจาก
เปิดบาร์โค้ดแล้ว
ณตอนนี้นะคะซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาค่ะแล้วก็หลังวันที่
อืม
14 กุมภาก็จะหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทุกที่เลยนะคะก็ฝากไว้ด้วยกับ Meiji Bulgaria Set Yogurt and Fruit ค่ะ
นี่
อ่ะ
ค่ะ
ลงเครื่องมาเป็นไงบ้าง
ลงเครื่องมาเพิ่งจะแยกกับเจมไป2วัน
เออ
ก็เลยมาเจอกันเลยที่นี่
เออ
จริงๆ
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ทริปนี้ไปทำอะไรบ้าง
ก็คือไปมีไปเที่ยวด้วยทำงานนิดนึง เที่ยวส่วนใหญ่
เออ
<laughs> ค่ะก็คือพี่ๆเขาไปถ่ายรายการกัน YouTube คนดีที่ไหนแล้วก็สาวๆก็เหมือนกับโอเคว่างพร้อมกันพอดีก็เลยอ่ะ
อืม
นัดกันไปเที่ยว
เออ
เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่ไปกันครบคู่ยกเว้นพี่เกด
อุ้ย
อุ๊ยรู้ได้ยังไงพี่เกดไม่มีอ่ะล้อเล่นล้อเล่น
อุ้ย
ล้อเล่นค่ะล้อเล่นนะพี่เกด
เออ เอออ่ะเป็นไงเออ
ก็คือเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่แบบ
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกเลยที่ไปเที่ยวกันแบบคือเคยก่อนหน้านั้นไปถ่ายรายการครบคู่เหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้ก็คือใช้เวลาด้วยกันนานขึ้น
อืม เออ
จริงๆเราไปช่วยอะไรเขาบ้างเป็นทีมงาน
สาวๆหนุ่มๆเข้าไป
เราไปช่วยที่จริงเราก็ได้ช่วยเหลืออยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเฟย์เองเหมือนเพิ่งไปเกาหลีมาช่วงเดือนพฤศจิกาใช่ไหมคะก็เราก็เลยจะมีความโอเคคุ้นเคยกับสถานที่ที่มันอัปเดตเพิ่มขึ้นก็จะโอเคช่วยในการหาร้านอาหารหรือว่าที่ให้คือคนมันเยอะอะเราจะต้องหาที่เป็นหลักเป็นแหล่งให้ลงให้ได้ไม่งั้นมัน
เขาไหมหรือว่า
อืม
ก็จะแบบเดินหากันเป็น30นาทีแล้วยังหาร้านไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะมีช่วยเหลือ
เออ เวลาไปเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆมันแตกแตนไหมคะแต่ละคน
วุ่นวายไหมความวุ่นวาย
ใช้ได้ค่ะ
เรา
ใช้ได้เลย แล้วก็เป็นทริปที่นอนน้อยพอสมควร
เออ
<laughs> เสียเวลากับการเดินหาร้านเนี่ยแหละค่ะ
เออ
อย่างผู้ชายเขาก็สนิทกันอยู่แล้วแบบสาวๆเรามีความสนิทสนมกันมากขึ้นไหมคะ
ที่จริงกับทุกคนเฟย์ก็เคยเจอก่อนหน้านี้แล้วด้วยโดยเฉพาะน้องโบก็คือเจอกันตั้งแต่ตอนคามิกาเซ่
อืม
พอมาตอนนี้ก็โอเคแบบสาวๆพอเจอแบบเรื่องช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็ช่วยกันเลือกเหมือนกับเรามีคนที่ เหมือนมีเพื่อนสาวอะปกติก็จะแบบเป็นหนุ่มๆเขาก็จะไม่สามารถแบบช่วยเราตัดสินใจอะไรได้พอมีสาวๆก็ดีเหมือนกันค่ะ
แล้วอย่างหลายคนอยากให้สาวๆไปเป็นแขกรับเชิญในรายการบ้างเพื่อไปเล่าในมุม
อุ้ย
เออจริงๆเรามีคิดอย่างนั้นมาว่าอยากจะไปแบบแฉเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อเขาเชิญเราไปเหมือนเราไปโดนรังแกมากกว่า <laughs> เราอยากจะไปโดนไปแฉเขาเหมือนกันใช่ไหมคะได้เดี๋ยวหนูจะจัดให้ค่ะ
เออ เออ
ทริปนี้คู่ไหนหวานสุด
<laughs> อืมพูดได้เหรอคะ
คู่เราหรือเปล่าคู่เราหรือเปล่า
บอยเฟลแล้ว
เพราะดูจากไอจีน่าจะบอยเฟย์
คู่เรา
เออ
พี่บอยเหรอไม่เฟยยกให้เป็นอเล็กกับโบแล้วกันเอ้
เอ
เพราะอะไร
ย
อ
เพราะอะไร
ไม่ไม่ <laughs> ไม่เลยคนนั้นก็คือในจอนอกจอเป็นเหมือนกัน
เออ
แล้วคู่เราหวานในจอนอกจอเหรอคะ
แล้วของเราในจอนอกจอเหมือนกันไหมคะ
คู่เราก็คือคุณบอยเขาก็จะมีความแบบ หวานแบบกวนประสาทของเขาอ่ะมันก็เลยจะหวานไม่สุด
อืม <laughs> เออ
<laughs>
อาทริปนี้มันได้มีอะไรแบบพิเศษพิเศษให้กันไหมคะ
ก็ที่จริงการไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันแบบครบๆครั้งนี้ก็ถือว่าพิเศษแล้วเพราะว่าเหมือนกับเราก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นกับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นมุมที่เขาอยู่กับเพื่อนมากขึ้นเขาก็เห็นแบบเราแบบเล่นกับสาวๆอะไรอย่างงี้มากขึ้นก็
อืม
แค่นี้คนที่ไปด้วยแค่นี้ก็พิเศษละค่ะ
ถือว่าได้เห็นตัวเต็มตัวตนกัน100%เลยไหมคะเวลาไปเที่ยวกันอย่างเงี้ย
ก็ได้เห็นนะแต่ว่าที่จริงก่อนหน้านี้ก็เขาก็เป็นคนที่เปิดเผยมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหมือนกัน
อันนี้หมายถึงเฮียบอยใช่ไหม
ใช่หมายถึงเฮียบอยอะ
อ่ะแล้ว moment สองคนเรากับเฮียบอยมีมะ
ตอนที่ไปเที่ยวใช่ไหมคะ
เออ
อาจจะมีบ้างในช่วงเวลาแบบแข่งเล่นเกมอะไรเงี้ยที่เราต้องแบบโอเค tag team กันเราก็จะแบบช่วยเหลือกันเป็นพิเศษ
นอกจากรายการมีแอบไปเที่ยวกันสองคนหรืออะไรหลบมุมสวีทกันไหมคะ
มันจะมีจังหวะที่แยกเดินประมาณสัก10นาที20นาทีแค่นั้นนะคะ <laughs> ก็คือเดินวนอยู่ตรงนั้นยังไม่ได้ทำอะไรก็โอเคต้องเจอกันแล้วแต่ก็ดีเพราะว่าเราก็เคยไปเที่ยวแบบกับที่ไม่ใช่แก๊งทั้งหมดแล้วอะไรเงี้ยพอมาอย่างงี้ก็อยู่ด้วยกันก็สนุกกว่า
มันแตกต่างกันเยอะมากกับการที่ไปกันสองคนกับไปแก๊งหมู่มาก
ที่จริงยังไม่เคยไปกันแบบสองคนจริงๆไม่มีแบบเพื่อนเฟย์ก็จะต้องมีแบบเพื่อนเพื่อนพี่ฟางหรือว่ามีแบบพี่ฟางอะไรอย่างงี้ไปด้วยใช่ไหมคะแต่พออย่างงี้ก็คือมันเป็นแก๊งใหญ่อะครั้งนี้เรียกว่าเป็นครั้งที่ปกติเฟย์จะเป็นคนแบบ plan ไปนู่นไปนี่แต่ครั้งนี้ก็อาจจะแบบว่ามี moment แบบเดินตามกลุ่มเขาไปไหนก็ไปกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกดีคึกคักดีก็พี่ๆเขาก็ ตีกันเล่นกันตลอดทางค่ะ
มีคนรอคู่เราเยอะมะ
<laughs> หมายถึงว่าล้อเห
แซวแซว
แซว
รอคะ
แซว
แซว
คือณจุดนั้นอะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเขาแซวมาเขาก็จะต้องโดนแซวกลับ
เออ
เพราะว่าทุกคนแบบมีคู่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเฮียบอยเขาไม่ออกอาการปกป้องเรา
อุ้ย หมดจริงเหรอคะ
เฮ้ย
ไหมคะ
เราหลุดนะคะ
หมดแบบไม่เกลี้ยงอะหมดแบบไม่ทุกคน
หมดแบบไม่เกลี้ยงขาดพี่เกด
เออ ใช่ค่ะ
แล้วพี่เกก็ทำอะไรเขาอยู่คนเดียวเหรอ
พี่เกดก็ไปอยู่ด้วยกันทั้งหมดไม่มีใครทิ้งค่ะ
เออ มี
ดู
เรา
ใครไป
เสียง
มีคุณเกรซไปด้วยตลอด
กับพี่เกดไหมคะ
ดูคำตอบเหมือนเราเตรียมมาจากบ้านแล้วนะ
เวลา ไม่ใช่เลยอันนี้คือเรื่องจริง
เออ
แต่ละคู่มีปลอบใจพี่เกดบ้างไหมคะ
มีปลอบใจพี่เกรซบ้างไหมก็เฮ้ยพี่เกรซเดี๋ยวนี้ซ้ายขวาตรงนี้คนนี้น่ารักนะอะไรอย่างงี้
มีแนะนำ
แนะน
แนะนำแต่ก็ได้แค่นั้นนะคะ
มีตรงใจพี่เกดบ้างไหมคะแบบเราชี้แนะนำอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ต้องถามพี่เกรซเองนะคะ
แล้วไอ้ช่วง10 นาทีที่เดินกันเป็นคู่แล้วพี่เกดเขาไปกับใคร
พี่เกรซน่าจะ
มากระเป๋าให้
กันอาจจะไปกับเจมก็เป็นไปได้
อ่ะแล้วว่าอะไรนะ
ค่ะ
เออ
อ่ะแล้ววาเลนไทน์นี้เตรียมตัวขนาดไหน
วาเลนไทน์นี้ เตรียมตัวอยู่คนเดียวเพราะว่าพี่บอยไม่อยู่
อ้าว
ไปทำงานต่างประเทศ
เอ้ย เราชอบพลาดเทศกาลพิเศษตลอดเลยเนอะครั้งที่แล้วก็โควิด
เราชอบดีเลย
ใช่ค่ะชอบดีเลยไม่ก็ล่วงหน้าไม่เป็นไรเราก็แค่วันวาเลนไทน์เองวันเดียว
เออ สีหน้าเราดูไม่ใช่
แต่ดูไม่น่าใจ
เออไม่ใช่พลาดได้แล้วก็เป็นของขวัญมาให้ย้อนหลังแทนอย่างนี้ก็ได้
อ่า
ต้องคูณสองไหมคะต้องคูณสองไหม
อุ๊ยไอเดียดีเหมือนกันนะคะ
ไม่ตรงวัน
เออ
จริงๆวันสำคัญวันพิเศษอย่างนี้สำหรับเฟรมมันสำคัญมากแค่ไหน
ที่จริงเฟย์ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญแบบจำเป็นจะต้องคือแค่มีการนึกถึงพูดถึงแค่นั้นก็พอแล้วคือคิดว่าถ้าใครมีงานถ้าเรามีงานเราก็คงคิดว่าเราจะต้องไปทำงานดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกๆวันมันก็เหมือนเจอกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
คาดหวังกับเซอร์ไพรส์
ทริปไปเที่ยวสองคน
น่าจะ ไปเที่ยวสองคนช่วงวาเลนไทน์เหรอคะน่าจะอีกสักแป๊บนึงต้องรอผ่านคุณแม่ก่อนนะ
จริงๆเรากลัวเซอร์ไพรส์ไหมเพราะว่าครั้งที่แล้วเขาก็เซอร์ไพรส์หนักมากพอหลั่งจากที่หายจากโควิดครั้งนี้เรากลัวไหม
ใช
อ๋อ
ว่ามันจะแบบยิ่งใหญ่เกรียงไกร
อุ๊ยมันจะมีอะไรอีกเหรอไม่ไม่มั้งแต่พี่บอยเป็นคนไม่ได้เป็นคนชอบเซอร์ไพรส์อยู่แล้วเขาก็จะเป็นคนแบบตรงๆเลยจะให้ของขวัญก็ให้เลยอะไรเงี้ยจะแบบไม่ค่อยมีแบบมุมแบบอยากจะเซอร์ไพรส์อะไร sweet ให้เท่าไหร่
แต่เป็นวาเลนไทน์ปีแรกของเขากับเราใช่ไหม
เป็นวาเลนไทน์อันนี้เป็นวาเลนไทน์ที่สองครั้งแรกก็ติดโควิดครั้งนี้ก็ไปทำงาน
ที่สอง
พูดลอยๆเฉยๆ
เออ
แต่เวลาเขาเซอร์ไพรส์ของขวัญเราปุ๊บปั๊บเราก็แบบตั้งตัวทันเสมอใช่ไหมครับเฟย์
นี่
ก็ตั้งตัวรับอย่างเดียวใช่ไหมคะแต่เราก็จะมีของขวัญแบบเตรียมไว้ให้แล้วแบบสไตล์ผู้หญิงเราก็จะรู้สึกว่าเออผู้หญิงอาจจะมีความให้ความสำคัญกับเรื่องแบบพวกนี้นิดนึงเพราะมันเป็นเรื่องแบบความสนุกอะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
มันยากไหมกับผู้ชายอย่างเงี้ยหมายถึงว่าผู้ชายอย่างเงี้ยต้องเตรียมแบบไหนให้เพราะวันเกิดเขาก็อย่างหนึ่งวาเลนไทน์ก็อย่างหนึ่ง
ก็เตรียมอย่างที่เราอยากให้เขาใส่อยากให้เขาได้อะไรก็คือไม่ต้องอิงตามความชอบเขาอิงตามความชอบเรา
เออ
อะไรอย่างงี้ ขอบคุณนะคะ